สวัสดีค่ะ มาเจาะลึกกันอีกครั้งกับ NVDA นะคะ โปรแกรมอ่านหน้าจอที่หลายคนใช้กันอยู่ ตอนนี้มีเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบห้าจุดสอง ออกมาแล้ว เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรใหม่ๆ ที่น่าสนใจบ้าง ที่จะทำให้การใช้งานดีขึ้น
ครับ สวัสดีครับ ครั้งนี้ดูเหมือนทีมพัฒนาเขาเน้นปรับปรุงประสบการณ์ใช้งานโดยรวมให้ดีขึ้นนะครับ โดยเฉพาะการทำงานกับ Windows สิบเอ็ด ตัวล่าสุด แล้วก็พวกโหมดเรียกดูหรือ Browse Mode ที่เราใช้กันบ่อยๆ การทำงานกับ Microsoft Word แล้วก็มีเรื่องสำคัญเลยคือการรองรับภาษาใหม่ๆ อักษรเบรลล์ใหม่ๆ ด้วยครับ รวมถึงอุปกรณ์ด้วย
น่าสนใจเลยค่ะ เริ่มที่ Windows สิบเอ็ด ก่อนเลยไหมคะ เห็นว่ามีแก้ไขหลายอย่างเหมือนกัน อย่างเรื่องที่เคยประกาศรายการซ้ำๆใน Emoji Panel หรือปัญหาใน Start Menu ที่เอ่อบางทีค้างหรือรายงานผลค้นหาแปลกๆ อันนี้คือแก้แล้วใช่ไหมคะ
แล้วก็มีที่เพิ่มเข้ามาใหม่ที่น่าสนใจคือ เวลาเรากดคีย์ลัด Windows กับลูกศรนะครับ เพื่อจัดหน้าต่างย่อขยายหรือแปะไว้ข้างจอ ตอนนี้ NVDA จะประกาศสถานะหน้าต่างให้เลย อ๋อ ว่าตอนนี้มันย่ออยู่ขยายเต็มจอ หรือชิดขอบซ้ายขวาแล้ว ชัดเจนขึ้นเยอะครับ
โห ดีจังเลยค่ะ ไม่ต้องเดาแล้ว แล้วก็มีเรื่อง Voice Access ของ Windows สิบเอ็ด ที่ว่า NVDA รองรับแล้ว อันนี้มันช่วยยังไงคะ น่าสนใจมาก
อ๋อครับ การรองรับ Voice Access เนี่ย ก็คือเปิดทางให้เราควบคุมคอมพิวเตอร์ด้วยเสียงได้เอ่อสะดวกขึ้นมากครับ NVDA จะสามารถอ่านข้อความที่เราป้อนด้วยเสียงให้ฟังได้ แล้วก็แจ้งสถานะไมโครโฟนให้เราทราบด้วยทำให้คนที่อาจจะถนัดสั่งงานด้วยเสียง หรือมีข้อจำกัดในการใช้คีย์บอร์ดเมาส์ก็มีทางเลือกเพิ่มขึ้นครับ แค่ต้องติดตั้ง NVDA ไว้
เยี่ยมเลยค่ะ เป็นทางเลือกที่ดีมาก ๆ ทีนี้มาดูเรื่องโหมดเรียกดู หรือ browse mode กันบ้าง ที่เราใช้กันประจำเวลาอ่านเว็บอ่านเอกสาร มีอะไรปรับปรุงบ้างคะ
ครับ มีการปรับปรุงที่ช่วยให้การท่องเว็บลื่นไหลขึ้นนะครับ อย่างแรกเลย คีย์ลัดตัวเลขสำหรับกระโดดข้ามหัวข้อหรือ headings นะครับ ปกติเราใช้เลขหนึ่งถึงหกใช่ไหมครับ ตอนนี้ขยายเป็นใช้ได้ถึงเลข เก้า แล้ว
อ๋อ ถึง เก้า เลย
ใช่ครับทำให้เอกสารที่โครงสร้างซับซ้อนมากๆ มีหัวข้อย่อยเยอะๆ เนี่ย เราเข้าถึงได้เร็วกว่าเดิม
แล้วก็มีเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่เคยเอ่อกวนใจนิดหน่อยอย่างการเปิดหน้าต่าง Elements List หรือไฟล์ค้นหา ที่บางทีมันไปเปลี่ยนโปรไฟล์การตั้งค่าของเรา อันนี้ก็แก้แล้วด้วย
ใช่ครับ อันนั้นแก้แล้ว แล้วก็อีกอย่างใน Microsoft Edge ครับ เวลาเว็บโหลดเสร็จ มันจะมีเสียงแจ้งเตือน loading complete อะไรแบบนี้ ก่อนหน้านี้มันอาจจะไปขัดจังหวะเวลาเราใช้คำสั่งอ่านต่อเนื่องหรือ say all
ใช่ค่ะ บางทีสะดุด
ครับ ตอนนี้เขาปรับปรุงให้มันไม่มารบกวนการอ่านต่อเนื่องแล้ว ฟังยาวๆได้เลยไม่สะดุดครับ
ดีเลยค่ะ ปัญหานี้หลายคนน่าจะเจออยู่ ขยับมาที่ Microsoft Word บ้างค่ะ มีอะไรใหม่ๆใน Word คะ
ใน Word ก็มีปรับปรุงเรื่องความชัดเจนเหมือนกันครับ อย่างเช่น เวลาเราสลับมุมมองเอกสารด้วยคีย์ลัดนะครับ พวก Page View หรือ Outline View ตอนนี้ NVDA จะประกาศชื่อมุมมองใหม่ให้เราทราบแล้ว
อ๋อ จะได้รู้ว่าอยู่มุมมองไหน
ครับผม แล้วก็สำหรับคนที่ใช้อักษรเบรลล์นะครับ ถ้าเปิดใช้ U I A ซึ่งเป็นเทคโนโลยีการเข้าถึงแบบใหม่ของ Microsoft เวลาเคอร์เซอร์อยู่ในตาราง จะไม่เจอสัญลักษณ์บอกจบตารางแสดงซ้ำๆบนจอเบรลล์หรอกครับ ช่วยลดความสับสนได้ดีเลย
ชัดเจนขึ้นทั้งการฟังแล้วก็การอ่านเบรลเลยนะคะ มาถึงเรื่องที่หลายคนน่าจะรอคอยค่ะ การรองรับภาษาและอักษรเบรล เห็นว่ามีฟีเจอร์ใหม่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้น่าตื่นเต้นเลย คือเราสามารถตั้งค่าให้ NVDA บอกได้ว่า ข้อความที่เรากำลังอ่านอยู่เนี่ย เป็นภาษาอะไร แล้วมันยังเตือนได้ด้วยนะครับ ถ้าภาษานั้นๆ เสียงสังเคราะห์ที่เราใช้อยู่ มันไม่รองรับ
โห ดีมากเลยค่ะ
ครับทำให้เรารู้บริบททางภาษาได้ดีขึ้นมาก แล้วก็มีคำสั่งใหม่ให้เรากดเช็คภาษาตรงตำแหน่งเคอร์เซอร์ได้ด้วย แต่ว่าเอ่อยังไม่ได้กำหนดคีย์ลัดมาให้เป็นค่าเริ่มต้นนะครับ ต้องไปตั้งเอง อันนี้มีประโยชน์มาก ๆ เวลาเราทำงานกับเอกสารที่มีหลาย ๆ ภาษาปนกันครับ
สุดยอดเลยค่ะ แล้วเรื่องตารางอักษรเบรลล่ะคะ มีอะไรอัปเดตบ้าง
ครับ มีการอัปเดตตัว LibLouis ซึ่งเป็นเหมือนหัวใจหลักของการแปลงข้อความเป็นอักษรเบรลล์นะครับ เป็นเวอร์ชันล่าสุด สามจุดสามสี่จุดศูนย์ ก็มีการเพิ่มตารางเบรลล์ใหม่ ๆ เข้ามาหลายภาษาเลย อย่างเช่น Hebrew Bible หรือภาษารัสเซียแบบ หก จุดสำหรับคอมพิวเตอร์ และที่สำคัญมาก ๆ ๆสำหรับผู้ใช้ในไทยเราเลยก็คือ ภาษาไทยเกรด ทู ครับ
โอ้โห ไทยเกรด ทู มาแล้ว
ใช่ครับ ซึ่งเป็นรูปแบบอักษรเบรลล์ย่อที่ใช้กันแพร่หลาย ทำให้การอ่านการเขียนเร็วขึ้น ตอนนี้ก็ถูกเพิ่มเข้ามาใน NVDA อย่างเป็นทางการแล้วครับ
นี่เป็นข่าวดีมาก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 ๆจริง ๆ ค่ะสำหรับผู้ใช้ NVDA ชาวไทย ที่จะได้ใช้เบรลไทยเกรด ทู ได้เต็มรูปแบบมากขึ้น
ตรงตามมาตรฐานมากขึ้นเยอะเลย นอกจากนี้ตัว eSpeak N G ที่เป็นเสียงสังเคราะห์เริ่มต้นของ NVDA ก็ยังรองรับภาษาใหม่ๆ เพิ่มเติมด้วยนะครับ อย่างเช่น Aromanian Crimean Tatar มองโกเลีย และก็ Pashto ก็แสดงให้เห็นว่าเขาพยายามเข้าถึงผู้ใช้ทั่วโลกอย่างต่อเนื่องจริง ๆ
ค่ะ สุดยอดเลย นอกเรื่องซอฟต์แวร์แล้ว ด้านฮาร์ดแวร์มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะ
มีครับ มีการเพิ่มการรองรับอุปกรณ์แสดงผลอักษรเบรลล์รุ่นใหม่ ๆ นะครับ คือ N L S e-reader ZooMax แล้วก็เพิ่มความสามารถ Point and Click บนจอเบรลล์ของ HumanWare รุ่น Monarch ด้วยครับ
Point and click นี่คือยังไงคะ
ก็คือผู้ใช้สามารถใช้นิ้วชี้ไปที่เซลล์เบรลล์เซลล์ไหนก็ได้บนจอแสดงผล แล้วคลิกเพื่อให้เคอร์เซอร์ของคอมพิวเตอร์มันเลื่อนไปยังตำแหน่งข้อความนั้นได้เลยครับ สะดวกมาก
อ๋อ เหมือนใช้เมาส์ชี้บนจอเบรลได้เลย
ประมาณนั้นเลยครับ ตอบโจทย์คนที่ใช้อุปกรณ์พวกนี้โดยเฉพาะเลย ทำให้ใช้งานร่วมกับ NVDA ได้เต็มประสิทธิภาพมากขึ้น
ค่ะ สรุปแล้ว NVDA ยี่สิบห้าจุดสอง นี่เหมือนเป็นการอัปเดตที่เน้นขัดเกลาปรับปรุงประสบการณ์ใช้งานในส่วนต่างๆ ให้มันละเอียดขึ้นราบรื่นขึ้นนะคะ ทั้งการทำงานกับ Windows สิบเอ็ด โปรแกรมอย่าง Word การใช้โหมดเรียกดู แล้วก็ที่เด่นมากๆ คือ การขยายความสามารถด้านภาษาและอักษรเบรลล์โดยเฉพาะการมาของ Thai Grade ทู นี่ถือเป็นเรื่องใหญ่เลย
ใช่ครับ เป็นการปรับปรุงทั้งแกนหลักให้ดีขึ้น แล้วก็ขยายการเข้าถึงให้กว้างขึ้นไปพร้อม ๆ กัน แล้วก็เอ่อขอทิ้งท้ายให้ลองคิดตามกันดูเล่น ๆ นะครับว่า การที่ NVDA มันมีความสามารถในการเข้าใจแล้วก็สื่อสารได้หลากหลายภาษามากขึ้นเรื่อย ๆ แบบนี้ ทั้งภาษาพูดแล้วก็อักษรเบรลล์ด้วยนะครับ มันกำลังจะเปิดประตูสู่โลกของข้อมูล ความรู้ต่างๆ ที่อาจจะไม่มีขอบเขตจำกัดอีกต่อไป ให้กับผู้ใช้งาน NVDA ทั่วโลกได้มากน้อยแค่ไหนในอนาคต อันนี้น่าติดตามมากครับ